แรงใจไฟชนิดแบบสวิตชิงนะแบบสวิตชิงนั่นนะครับนะไอแบบนี้ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปเลยนะพบเห็นมากเลยในชีวิตประจําวันนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดทุกประเภทนะครับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะนะแบบนี้ข้อดีของแบบสวิตชิงนะครับนะก็คือมีขนาดเล็กนะสามารถนะให้กําลังไฟฟ้าสูงนะใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องรับโทรทัศน์เครื่องรับวิทยุนะเครื่องพิมพ์เตอร์เครื่องโทรสารเครื่องเล่น vcd dvd นะ dvd เครื่องรับจ่ายสัญญาณดาวเทียมโน n ตบุ๊กนะเครื่องชาร์จโทรศัพท์นะเครื่องอินเวอร์เตอร์นะอันนี้ใช้ปัจจุบันนี้ใช้เยอะมากเลยนะครับนะแบบสวิตชิ่งนะครับแบบสวิตชิ่งนะทีนี้กูจะมีนะครับมีทุกอ่าสวิตชิ่งแต่ละตัวนะครับนะคอมพิวเตอร์กูก็มีเครื่องรับโทรทัศน์ก็มีนะ เินเตอร์ก็มีนะครับเป็นนี่เดี๋ยวเราจะได้ทดลองกันได้วัดกันแบบสวิตชิ่งนี้กูจะเน้นเรื่องแล้วนะแหจไฟแบบสวิตชิ่งนะครับอนี่สวิตชิ่งนะครับ power supply เป็นแหล่งจ่ายไฟกระแสะตรงแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนระดับแรงนั้นกระแสะตรงแรงนั้นต่ำให้เป็นแรงนั้นสูงนะครับ หรือจากแรงดันสูงให้เป็นต่ำตัดเป็นสูงยั่สามารถนะกระทาได้นะทำได้นะนะแบบสวิตชิ่งนี่สามารถทําได้นะภาคจ่ายไฟแบบสวิตชิ่งนั้นแตกต่างแบบธรรมดาคือหม้อแปลงทําหน้าที่แค่แปลงนะแปลงจากหน่วยหนึ่งไปอีกหน่วยหนึ่งซึ่งต่างจากสวิตชิ่งนะครับก็คือจากแปลงจาก2 2 0บโวลต์หรือร1 0บโวลต์ไปสู่หลายๆายหน่วยแล้วนะก็คือสามารถนะแยกแยกออกามาได้ว่าจะต้องการไฟแรงดันสิ่กี่โวลต์ กระแสกิแฮมนี้สามารถเลือกได้นะฮะสวิตชิงสามารถทําได้นี่คือข้อดีของสวิตชิงนะฮะ <c oughs> ตอนนี้นะเราจะเรียนภาคสวิตชิงนะเราต้องรู้หลักการเบื้องต้นของสวิตชิงพาว์ซัพพลายซะก่อนอ่นะตอนนี้เรามาดูนะครับสวิตชิงซัพพลายเรามาดูาบล็อกใดแกมของเขาานะอ,อ่าตอนนี้ นะหลักการทำงานของสวิตชิ่ง power supply สวิตชิ่ง power supply มีองค์ประกอบพื้นฐานที่คล้ายคลึงกันและไม่ซับซ้อนมากหัวใจสำคัญก็คือนะอยู่ที่ภาคคอนเวอร์เตอร์คอนเวอร์เตอร์คือส่วนน,นี้ภาคนี้คอนเวอร์เตอร์ประกอบด้วยอะไรบ้างคอนเวอร์เตอร์ประกอบได้วยล่างนะครับตอนนี้เราก็มาดูกนบล็อกอันนี้เป็นบล็อกไดแกรมเป็นบล็อกไดแกรมนี่เป็นบล็อกไดแกรมก็ประกอบด้วย นะครับนะัศึกษาต้องทําการจดไว้นะครับตัวนีนะ้นี่เป็นหัวใจสําคัญเลยนะฮะสวิตชิ่ง power supply อันดับแรกมาดูวงจรฟิลเตอร์และวงจรเล็กติไฟเออร์วงจรฟิลเตอร์และวงจรเล็กติไฟเออร์ก็คือส่วนที่เป็นอะไรครับนาะนะนะแปลงไฟนะครับไดโอดใช่ไหมครับแปลงไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงนี่ก็คือส่วนที่วงจนนรแล้วฮะอันนี้ไฟสองร้อยโวลต์เข้ามานะส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้กบส่วนนี้นะสองลูกปก็มาผ่านไดโอดบิดนะครับสี่ตัวแล้วก็จะผ่านซีแล้วฮะฟิลเตอร์นะซีตัวนี้สี่ร้อยโวลต์นะซฟิลเตอร์แปลงกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะอันนี้ส่วนนี้นะมึงจอดฟิลเตอร์นะดูรูปนีนะ้อันนี้นะอยู่ตรงไหนครับส่วนไหนอันนี้ก็คืออยู่นะส่วนนี้นะครับนะผ่านฟิลผ่านไดโอดบิดสี่ตัวนะครับนะ ผ่านซีฟิลเตอร์อันนี้จะใช้นะครับสองตัวอสองตัวรวมนี้อันนี้นะครับ,200บสวิตชิ่งสองร้อยจูลามานี้เป็นของโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้สวิตชิ่งนะครับส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์และเล็กติฟายอันนี้เล็กติฟายใช่อุปกรตัวผ่าน4 AC เป็น DC นะฮะ เยวจะให้ดูช้าๆนะครับตอนนี้นี่เป็นกล่องเครื่องรับทราทัศนะครับสวิตช,ชิ่งก็คือส่วนนี้่องเพ่มาไดอดปิด4ีตัวแล้วก็ผ่าน4ฟิลเตอร์อ,อันนี้จะเป็นของจอคอมพิวเตอร์ไดอดปิดสีตัวซีฟิลเตอร์ นี้จะเป็นรูปใหญ่หน่อยนะครับนี่อันนี้จะเป็นบอร์ดใหญ่ไดโอดบิดสีตัวนะครับสีฟิลเตอร์ไดโอดบิดนะครับไดโอดบิดนี้จะใช้แล้วครับใช้ตัวนี้นะครับไดโอดบิดจะใช้เป็นแบบสําเร็จรูปแล้วก็สีฟิลเตอร์สเกตสีฟิลเตอร์ฟิวไดโอดบิดสีฟิลเตอร์แล้วก็พอ,แ, faster, แ,อแปร์สวิตชิง switching. อันนี้จะเป็นของอ DVD, ดีวีดีนะฮะดีวีดีได้อดเป็นสี่ตัวซีฟิลเตอร์นะมอแปลงสวิตชิ่งนะอันนี้เป็นสวิตชิ่งของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะได้อดเป็นสี่ตัวซีฟิลเตอร์นะฮะอันนี้เป็นเครื่องชาร์จยุงนะฮะเครื่องชาร์จยุง ไฟ2องโวลต์เข้ามาเข้ามาปุ๊บผ่านไดเอทไดโอดนะครับอันนี้เราจะมันจะใช้ตัวเดียวนะครับไดโอดฮาร์ฟเวฟต่อแบบฮาร์ฟเวฟแล้วก็สี่สี่ร้อยโวลต์นะฮะสี่สี่ร้อยโวลต์อันนี้นะครับส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์อ่าส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์แล้วที่ Leg เล็กดิฟายคืออัอนอีกอันหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นวงจรคอนเพลเตอร์ก็คือส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยอ่าพาวเวอร์นะ พาวเวอร์พากพาวเวอร์บางตัวนั้นจะเป็นแบบทไทลิเตอร์นะใช้ทไทลิเตอร์ใช้มอสเฟตใช่อีซี 4, แล้วแต่นะครับนะส่วนที่เป็นพอกพาวเวอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้ปุ๊บนะตัวนี้ก็จะใช้พาวเวอร์มอดเฟลนะไดโอดบิดเล็กติฟายส่วนวงจรคอนเวอร์เตอร์คือส่วนนี้นะใช้อะไรฮะอันนี้คือใช้มอดเฟลนะครับใช้มอดเฟลตัวนี้ใช้ ทานซิสเตอรนะ์ส่วนที่เป็น Power นะครับอันนี้ใช้พาวเวอร์โมดเฟสพาวเวอร์เนะอันนี้ใชนะ้อันนี้ใช้ IC นะครับนะใช้ IC นะครับใช้ไอซีตัวนี้ใช้นี่เป็นของรับของทัฐนะครับตัวนี้ใช้นะอ่านี่ใช้ไอซีนะฮะนะไอซี อ่านี่ได้โอดบิดนะครับได้โอดบิดนะได้โอดบิดซีฟิลเตอร์แล้วก็ใช้ละไอซีไอซีสวิตชิ่งนะฮะตัวนี้ใช้นะฮะสายไอซีสวิตชิ่งไดโอดบิดซีฟินเตอร์ไอซีสวิตชิ่งอ่านี้นักศึกษานะเราก็รู้แล้วว่านะฮะนะโจ ส่วนที่เป็น power นี้มันก็จะมีนะฮะใช้ IC ใช้บางตัวใช้ IC บางแบบใช้ IC, ขึ้นอยู่กับการออกแบบใช้ไทเทอร์ใช้ MOSFET หรือใช้ IC นะส่วนที่เป็นหม้อแปลงสวิตชิ่งคือส่วนนี้นะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งหม้อแปลงสวิตชิ่งอ่าหม้ More อแปลงสวิตชิ More ่งคือส่วนนี้อ่าหม้อแปลงสวิตชิ่งคือส่วนนี้นะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับส่วนนี้นะส่วนนี้คือหม้อแปลงสวิตชิ่ง ก็จะมีอยู่หลายแบบอ่ามอแปลงสวิตชิ่งอ่าไดโอดบิดสีมอแปลงสวิตชิ่งนี้ใช้แล้วฮะฐานชิตเตอร์นะครับฐานชิตเตอร์ต้องจัดสี่เวลาหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรน,นี้ใช้แล้วฮะฐานชิตเตอร์อ่าฐานชิตเตอร์อน,นี้ใช้มอดเฟดอันนี้มอแปลงสวิตชิ่งส่วนนี้ หม้อแปลงสวิตชิ่งส่วนนี Trail ้หม้อแปลงสวิตชิ่งส่วนนี้นะะฮหม้อแปลงสวิตชิ่งส่วนนี้นะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งส่วนนี้นี่เป็นเอ็นเวอร์เตอร์นะครับหม้อแปลงสวิตชิ่งนี่เราระบุได้นะครับแล้วไอ้ส่วนที่เป็นวงจรเรียงกระแสส่วนที่เป็นวงจรเรียงกระแสนะจะต่อแบบฮาร์ฟเวฟนะครับวงจรเรียงกระแส ออกจากมออแปลงสวิตชิ่งก็เป็นแล้วฮะวงจรเลนกระแสคือส่วนนี้อันนี้จะได้อดตัวนี้ตัวหนึ่งสองตัวก็ได้แล้วแต่นะครับออกกี่โวลต์สามารถระบุได้เั่งนั้นกี่โวลต์ส่วนออกนะครับมออแปลงสวิตชิ่งก็คือส่วนออกนี่ที่เป็นเลือกวงส่วที่ออกมา่วนที่เป็นวงจรเรนกระแสที่ออกมานี่คือส่วนนี้ได้อดตัวนี้ อันนี้ก็คือส่วนนี้นะฮะไดโอดนะไดโอดออกมากี่โวลต์ส่วนนี้ก็คือนี่นะครับส่วนที่เป็นออกมาเนี่ยจอเลยกระแสส่วนนี้ที่ออกมาอ่าส่วนนี้นะครับสวิตชิ่งก็คือส่วนที่ออกมาหม้อแปลงสวิตชิ่งส่วนที่ออกมาก็คือนี่จะเป็นไดโอดออกมาแยกออกมาก็จะเป็นไฟต่างๆเป็นไฟต่างๆ กี่โวลต์เป็นไฟออกมา,าต่างๆแล้วก็ยังต่อไปยังอะไรฮะไปยังโหลดแล้วจากโหลดมาจะมามีวงจรควบคุมเพาเรียกวงจรพันวิดมอสเป็นตัวควบคุมถ้านะครับถ้ากระแสที่จ่ายให้กับโหลดน้อยตัวนี้ก็จะสั่งโหลดก็โหลดก็จะไปสั่งวงจรพันวิดมอสให้ผลิตนะกระแสเพิ่มมากขึ้นหรือ ถ้าโหลดนะครับกระแสไหลามากวนะงจรพาวเวอร์มอสก็จะไปควบคุมนะให้ให้ควอนตเวกเตอร์ส่วนนี้นะชุดนี้ให้ผลิตนะพันน้อยหน่อยนะคือถ้ามากเกินให้ไปลดนะถ้าน้อยเกินให้ไปเพิ่มนะส่วนนี้จะทาหน้าที่เป็นวงจรพันดินสมอสนะไม่ว่าจะเป็นพาวเวอร์ไทเทอร์มอสเฟตอ IC นี้เขาจะใช้หลักการเดียวกันนี่คือเป็นบล็อกไดแกนที่สำคัญที่สุดนะครับในการ นในการที่เราจะเรียนภาคสวิตชิ่ง power supply ถ้าเราได้บอกนี้บอกในแกนนี้แล้วนะครับภาคสวิตชิง่งซับพัด power supply เน,นีเราก็สามารถที่ไล่โดยมีปัญหา,าก็จะมีแค่นี้นะครับนักศึกษาจดไว้นะครับตัวนี้สําคัญที่สุดองค์ประกอบพื้นฐานของอสวิตชิ่ง power supply ตัวนี้เราก็มาดูนะครับข้อดีข้อเสียของมันนะครับข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย เปรียบเทบข้อดีข้อเสียนะครับอันนี้นะครูจะไปอธิบายนะครับนักศึกษาก็ดูๆแล้วก็จดๆไปนะครับข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียของแหล่งไฟฟแบบสัรมัักับแบบสวิตชิ่งอันที่1นึ่งขนาดของหม้อแปลงธรรมดาใหญ่กว่านักกว่าอันที่2ราคาของหม้อแปลงแบบธรรมดามีค่าแพงกว่าอันที่3สัญญาลรบกวนของหม้อแปลงแบบธรรมดามีค่าสนามเด็กมากกว่า นะอันที่4ความซับซ้อนนะความซับซ้อนของสวิตชิ่งโพสต์สไปน์ครับนะนี่คือข้อดีข้อเสียนะครับนะความซับซ้อนของสวิตชิ่งโพสต์สไปน์นั้นมีเยอะแล่เราตซับซ้อนมากกว่าหาหลายยากบางชนิดนะแล้วข้อดีข้อเสียนะฮะไฟรั่วนะสังเกตนะครับสวิตชิ่งโพสต์สไปน์นี่ส่วนมากนะฮะเรา เราสังเกตเราเอาไกดก์ล้องไปแตะนะเครื่องใช้ไฟฟ้าประเทศนะฮนะอย่างคอมนี่นะเห็นชัดเลยจะมีไฟแดงๆนะครับเพราะมันมีการแล้วนะมีการไฟรั่วมันนะมันจะเลเซอร์ไฟความถี่สูงนะฮะแต่มาสวิตชิ่งสับเปลี่ยมีเสถียรภาพดีกว่านะอันนี้นะฮก็ไปอ่านเอาเองนะนะนี่คือข้อดีข้อเสียนะครับนะนะข้อดีของลัก พ Power switching power supply อ่าอีกอันนึงนะความทนทานของหมออแปลงธรรมดาดีกว่าเพราะทนทานกว่า,าประสิทธิภาพหรือการสูญเสียของพลังงานของสวิตชิงซัพพล supply มีประสิทธิภาพดีกว่าทํางานได้90%้ขณะหมออแปลงธรรมดาทําได้แค่60-70% 60-75% อันที่9การรักษาแรงดันเอาพุทธสวิตชิง power supply จะรักษาระดับแรงดันเอาพุทธดีกว่าในกรณีที่อะไรครับหม้อแปลงไฟฟ้าแบบธรรมดาไม่มีวงจรเล็กเลอเตอร์เข้ามาช่วย <c oughs> อันที่10นะโหลดไว้ต่อสำหรับูกวนอนะสิบถ้าต้องการลดขนาดของ น้ำหนักน้ำหนักแต่พื้นที่นะครับควรใช้สวิตชิงโซลสไพพภน์นี่ก็คือข้อดีข้อเสียของสวิตชิงโซลสไพปายนะครับ